หมดแล้ว หมดแล้วต้อง 3 4
สวัสดีครับและนี่คือรายการสุขสัญจร EP.5 นะครับผมจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดแพร่ไปดูฟุตบอลเยาวชนรายการหนึ่งนะไปพบกับทัศนคติของโค้ชคนหนึ่งที่เคยเป็นอดีตทีมชาติไทย
มาตำแหน่งแดนสองแดนสอง
และโค้ชที่ผมกล่าวถึงก็คืออานนท์ นานอกนะครับอดีตแบ็คขวาทีมชาติไทยและเคยอยู่กับสโมสรดังๆในศึกไทยลีกมาหลายทีมปัจจุบันพี่โดอานนท์เนี่ยแขวนสตั๊ดแล้วนะครับผมเจอพี่โดที่รายการ CP Meiji Thunder Cup นะฮะปัจจุบันเขาเป็นโค้ชเยาวชนทีมหนึ่งในภาคเหนือ
โอ๊ตมาเบอร์9ดิโอ๊ต โอ๊ต โอ๊ตเบอร์9ไอ้ออยเบอร์10
ด้วยท่วงท่าของการเป็นโค้ชที่ทะมัดทะแมงอยู่ข้างสนามแล้วก็การสั่งการที่น่าสนใจทำให้ผมต้องเดินไปหาโค้ชคนนี้พี่โดอานนท์ นานอกไปดูทัศนคติของเขานะครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยว่ามีอย่างไรบ้างสำหรับฟุตบอลเยาวชนในปัจจุบัน สวัสดีครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
พี่โด เห็นตะโกน อยู่ข้างหลังผมมองจากด้านหลังไม่คิดว่าเป็นพี่โดนะฮะอานนท์ นานอกนะครับเป็นอดีตทีมชาติไทย
ครับผม
ครับก็ตอนนี้ก็มาคุมทีมเชียงแสน
FC ครับผม
FC นะครับแต่ว่าเห็นด้านหลังว่าเป็นเชียงรายล้านนา
ลานา
เป็นมาไงครับน้องๆเชียงแสน FC
น้องๆเชียงแสนก็เป็น academy ที่ผมสร้างขึ้นมาครับแล้วก็ได้ประมาณปี2ปีแล้วก็ส่งเอาเด็ก ชนบท อำเภอแม่จันนะครับ เชียงแสน ดอยแม่สลองมั่งคือเอาโซนเหนือไอโซนฝั่งนู้นเลยเด็กชาวเขาก็มีครับ
คือ ชาวเขาก็มีเป็นบ้านเกิดพี่ปะ
เป็นบ้านของแฟนครับไม่ได้
เป็นบ้านของแฟน
เล่นอยู่เชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็มาได้แฟนอยู่ที่เชียงแสน
อ๋อแล้วก็เลยทำ academy แถวเชียงแสน
ครับผม
แล้วก็ชื่อเชียงแสน FC แล้วก็น้องๆก็จะมาจากถิ่นแบบล้านนาแถวนั้น
ใช่ครับผม
แล้วไปเกี่ยวข้องอะไรกับเชียงรายล้านนา
อ๋อพอดีผมเป็นสตาฟโค้ชของเชียงรายล้านนาด้วยคือตอนนี้ก็
อ๋อ
เป็นทำของที3
อืม
ร่วมกับโค้ชตุ๊นิรุตศรีทองนะครับเป็นผู้ช่วย
อืมอืมอืมทีสาม
ครับผม ครับผมอันนี้เป็นบอลอาชีพผู้ใหญ่
แล้วก็ตอนนี้ก็ทำบอลเด็กนี่ทำมา 1-2 ปี
ปีนี้ในปีที่3ครับผม
ปีที่ 3 เมื่อกี้ในเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะของศึกฟุตบอล CP Meiji Thunder Cup นะครับ U14 แชมเปี้ยน 2020 เป็นรอบคัดเลือกที่สนามที่จังหวัดแพร่เข้าถึงรอบ
ครับ
8 ทีมสุดท้ายเพราะว่าได้แชมป์กลุ่มมาแล้วมาเจอกับทีมที่เคยเป็นอดีตแชมป์ในรอบคัดเลือก
ครับผม
2 ปีติดแล้วก็น่าจะแข็งแกร่งสุดอันดับต้นๆและของเมืองไทยทีมหนึ่งก็คือหนองบัว
ครับผม
ก่อนเกมเนี่ย เราเป็นรองอยู่แล้วแหละ
ครับผม
แล้วเราได้บอกอะไรกับเด็กๆน้องๆไหม
ก็ เรามีเวทีให้สู้นะครับผมก็กระตุ้นว่าเราเป็นนักฟุตบอลเราต้องสู้ถึงแม้โอกาสชนะ 1% 2% ถ้าเกิดเราสู้เราก็มีโอกาสชนะแต่ถ้าเกิดเราลงไปไม่สู้เลยมันก็คือจบ
อืม อืม
ครับแต่เด็กเด็กเขาสู้มีระเบียบวินัยนะครับเราของผมเนี่ยเน้นเก่ง เก่งผมก็ชอบแต่ระเบียบวินัยของผมต้องมาก่อน
อืม
เด็กพวกนี้ที่อยู่กับผมนี่คือระเบียบวินัยเป็นหลักครับเดินสังเกตดูผมไปแข่งที่ไหนปุ๊บ สะอาดเอี่ยมอ่องให้เด็กเก็บสอนระเบียบวินัยสอน
อืม
มารยาทครับสอนเสียสละต่อสังคมอันนี้เป็นหลัก
อืมอืม
ที่ academy ของเชียงแสนที่ทำครับคือเน้นสร้างคน และฟุตบอลมาเป็นอันดับรอง
ความคาดหวังอนาคตครับกับการทำ Academy ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่ละ
37ครับ
ยังไม่เยอะมาก37เพิ่งเลิกเล่นมาประมาณ2ปี
3 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้วก็มาทำ Academy เลย
ครับ
ความคาดหวังในอนาคตครับ
คาดหมายนะครับในเดือนมกรานี้เราก็จะเปิดตัวเป็นส่งแข่งอเมเจอร์ลีกของเชียงแสน FC
อ๋อ
ครับผมในเดือนมกราเนี่ยพอดีได้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอช่วยเหลือครับก็จะหางบประมาณมาส่งแข่งอเมเจอร์ลีกเราก็จะดันเด็กพวกนี้ครับขึ้นมาเล่นตั้งอายุ 15 16 ผมกล้าใช้เลยแล้วก็เอา
อืม
คนที่มีประสบการณ์มาประคอง
อืม
ครับ เพื่อจะได้มีทีมบอลทางภาคเหนืออีกทีมหนึ่งให้เด็กๆหรือว่าให้คนโซนนู้นได้มีเวทีออกกำลังกายนะครับผม
อืมอืมอืม
และอย่างเด็กแถวนู้นคือยาเสพติดมันเยอะพวกชาวเขาชาวดอยเราถ้าเกิดเราดึงเด็กจากบนเขาบนดอยมาด้วยมันก็จะช่วยลด
อ่าอ่าอ่าเชียงรายอ่ะ
เรื่องของการเด็กติดยาเสพติดขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ผมเห็นเบอร์ของน้องๆมันเบอร์มันสูงมาก70 80 50เบอร์เสื้อด้านหลังอ่ะ
ครับ
มันทำไมมันเลขมันต้องเป็นอย่างนั้น
พอดีเรามีเด็กเล็กใส่ไซส์เสื้อเบอร์เราจะสั่งตามไซส์เสื้อไอ้เบอร์เล็กๆก็จะเสื้อกับตัวเล็กก็เป็น academy รุ่นเล็กเอาไปใส่
อ๋อ
ครับเพราะ academy
คือพูดง่ายๆคือ Academy ตั้งแต่เด็กจนโตเสื้อเบอร์จะไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำกันเลยครับ
อ๋อ
เพราะเรามันสั่งง่ายกว่า
อ๋อคุณไม่ต้องพิมพ์ก็คือแต่ละคนก็จะมีเลขของตัวเอง
ครับเป็นชุดแข่งชุดซ้อมชุดเดียวกันเลยเพราะด้วยงบประมาณเรามีจำกัด
อ๋อ ก็คือสมมุติมี80คนใน Academy ทั้ง4-5รุ่น
อ่า ครับ
ก็จะมี1ถึง80
ครับผม
อ๋อใช้วิธีอย่างนี้มันจะไม่แบบ เบอร์นี้ก็เลขหนึ่งไอ้รุ่นนี้ก็มีเลขหนึ่งอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า อ่าครับ เดี๋ยวมัน
คือแล้วก็เป็นเบอร์ตัวเองดูแลกันเลย
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวไม่งั้นมันหายบ่อยผู้รุ่นพี่จะไปของลูกน้องมาส่วนใหญ่
คือถ้า อ๋อถ้าหายแล้วรุ่นพี่ถ้าใส่ไซส์เดียวกับรุ่นน้องก็จะไปเอาของรุ่นน้องมาใส่
อ่า อ่า
แล้วรุ่นน้องก็ต้องไปสั่งอีกก็คือมันเหมือนบังคับให้คนไปดูแล
อ่าใช่ครับ ใช่ครับผม
ทุกนักน้องๆมีระเบียบวินัยให้ไปดูแลเสื้อของตัวเองว่างั้น
ครับผม
แล้วหลังจากนี้ครับวางแผนอะไรยังไงบ้างครับ
หลังจากนี้ก็กลับไปก็ให้เขาเน้นเรียนก่อนเรียนแล้วก็พอมีรายการใหญ่ๆหรือว่ารายการดีๆแล้วผมก็จะส่งไปแข่งครับ
อืม
ส่งไปแข่งแล้วก็ ในละแวกภาคเหนือบ้างไปกรุงเทพบ้างครับ ก็จะมีรายการ
อืม
นะครับ
อืม
ช่วงนี้ให้เขาเรียนเป็นหลัก แล้วก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่ซ้อมแล้วเหมือนเราอ่านหนังสือครับเหมือนเขาเรียนนะครับ
อืม
ไอ้นี่ก็คือการสอบของเขามาทดสอบ
อืม
ครับเขาซ้อมปุ๊บเขาก็ต้องมีเวทีให้ทดสอบ
ครับ
ครับก็เหมือนการเรียนมีเรียนแล้วก็ต้องมีสอบ
โอเคครับนี่ก็เป็นพี่โดนะฮะอานนท์ นานอกอดีตนักฟุตบอลนะครับก็ผ่านมา ทั้งเวทีทีมชาติ
ครับผม
ไทยลีกนะครับแล้วตอนนี้ก็มาทำ academy นะครับอยู่กับ ทางเชียงแสนแล้วก็เชียงรายล้านนาในที3นะครับก็ใครเป็น อดีตแฟนบอลของแกก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับทำ academy ค่อนข้างสู้กับทีมใหญ่ได้อย่างสนุกมาเมื่อกี้นั่งดูอยู่นะครับก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับในเส้นทางตอนนี้ license อะไรแล้วพี่
C ครับ
C license นะครับอายุ37 C license นะ
ปีหน้าน่าจะไป
ก็
B ได้
ปีหน้าก็ไป B นะก่อน 40 น่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
B หรือเรียน A แล้ว
ครับผม
นะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโค้ชในอนาคตนะฮะที่น่าสนใจนะครับขอบคุณมากนะครับพี่โดครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์พี่โดอานนท์ นานอกนะครับก็ได้ทัศนคติดีๆนะครับจากเฮดโค้ชเยาวชนทีมหนึ่งในภาคเหนือคนนี้นะครับเราก็ขออวยพรนะครับให้พี่โดอานนท์ นานอกนะครับประสบความสำเร็จจากการเป็นโค้ชนะครับแล้วก็เรียน license สูงขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนำความรู้ความสามารถมาสอนน้องๆสอนเด็กๆนะครับตามความคาดหวังของตัวเขาเองอย่าลืมติดตามสุขสัญจรนะครับทุก EP ได้ที่ Channel จอนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับและพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ